เครือข่ายภาคประชาชนรวมตัวกดดันกกตจันทบุรีครับหลังครบกำหนดยื่นตรวจสอบ หก ประเด็นพิรุธเลือกตั้งมีการเรียกร้องให้เปิดหีบบัตรเพื่อพิสูจน์ความจริง แล้วก็ขู่ยกระดับเคลื่อนไหวแบบแฟลชม็อบ ทางด้านของผอ.กกตครับยืนยันนะครับดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็เตรียมประกาศผลทางการ สาม เขต บริเวณหน้าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีมีกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนกว่า สิบ คน ได้มารวมตัวกันติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบข้อสงสัย หก ประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ผ่านมา โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองดูแลความสงบเรียบร้อย ทางด้านของคุณเอื้อการอารามรักตัวแทนกลุ่มมวลชน บอกว่าภายหลังเข้ายื่นติดตามเรื่อง ได้ยื่นพยานหลักฐานรวม สิบห้า รายการโดยตั้งข้อสังเกตประเด็นสำคัญก็มีเรื่องของการแก้ไขเอกสารสมุดปกขาวหลังวันเลือกตั้งความไม่ครบถ้วนของลายเซ็นกำกับสายรัดหีบบัตรในบางพื้นที่การตัดสายรัดเคเบิลไทรวมถึงความคลาดเคลื่อนของตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์จากสามแหล่งข้อมูล ซึ่งบางตัวเลขมีตัวเลขแตกต่างกันจำนวนมากอันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยนะครับของผู้ที่มา ติดตามความคืบหน้านะครับทั้งนี้เนี่ยกลุ่มมวลชนเรียกร้องให้เปิดหีบบัตรเลือกตั้งเพื่อนับตรวจสอบจำนวนบัตรอีกครั้งหรืออย่างน้อยเปิดเพื่อตรวจสอบเช็คยอดให้ตรงกับเอกสารทางการโดยมีการระบุว่าถ้าหากยังไม่มีความชัดเจนอาจจะยกระดับความเคลื่อนไหวในรูปแบบแฟลชม็อบอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของนายอำนาจผุษดีครับผู้อำนวยการกกตจังหวัดจันทบุรีออกมาชี้แจงครับว่าทางสำนักงานได้สรุปข้อเท็จจริง กว่า สามสิบ ประเด็นนะครับส่งให้กกตส่วนกลางพิสูจน์แล้วเรียบร้อยนะครับ ยืนยันครับว่ากรณีสายรัดหีบบัตรเนี่ยเป็นขั้นตอนการยุบรวมหีบเพื่อขนส่งไม่ใช่การเปิดหีบโดยมิชอบนะครับแล้วก็มีหลักฐานตรวจสอบได้ สำหรับผลคะแนนทั้งสามเขต ขณะนี้สรุปเรียบร้อยแล้วด้วยครับและก็รอการประกาศรับรองอย่างเป็นทางการจากกกตชุดใหญ่ และก็ย้ำครับว่าประชาชนยังสามารถยื่นหลักฐานเพิ่มเติมได้ครับกระทั่งถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมที่สุด
ว่าคงจะต้อง ทวงถามอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จะเป็นรายวันหรือรายครั้งหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีอาจจะเป็นแฟลชม็อบนะครับแฟลชม็อบก็คือการมาร่วมกันณเวลาใดเวลาหนึ่ง นะครับเพื่อเรียกร้อง จนกว่าจะมีการเปิดหีบนับใหม่ นะครับ ยังไงก็ตามต่อให้นะครับเรื่องบาร์โค้ดทำให้มีการเลือกตั้งใหม่ พวกเราก็ข้องใจสิ่งที่อยู่ในหีบมันคืออะไร มันตรงหรือไม่มันมีการ บัตรผีหรือไม่อย่างไรการเลือกตั้งถึงได้ ไม่โปร่งใสมากขนาดนี้นะครับเว็บไซต์นะฮะเว็บไซต์วันนี้ผมก็เตรียมเอกสารมาแต่ว่ากกตเขาก็ไม่ได้ให้ยื่นนะครับเว็บไซต์ อี ซี ที Report ของกกต เว็บไซต์กรมการปกครองนะครับแล้วก็ใบสสหกทับหนึ่งนะฮะสามข้อมูลนี้ไม่มีอะไรตรงกันเลยครับพี่